แปด โรยได้
ได้ทั้งแกงทั้งข้าว
สอง สาม สี่ ห้า
เดี๋ยวมาดูเหยื่อของเรานะครับวันนี้ลืมบอกเหยื่อเรามีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ กุ้งครับ กุ้งตายนะฮะ แล้วก็มี อะไรนะกันนี่ก็จะเรียกอะไรก็
เรียงทราย
เพียงทรายนะครับเพียงทรายนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวมันนะครับ เพียงทรายนี่ ตกดีเหมือนกันนะครับ นี่นะครับเพียงทรายนะครับ
เมงไหมเมงไหม
เพียงทรายนะฮะนี่นะครับ ตัวมันคล้ายๆพยาธิปากคออะไรประมาณนั้นนะฮะ ปลาชอบนะครับเจอผมไคมิวสิกนะครับวันนี้มาอีกแล้วครับกับสะพานตัวทีปากพนังนี่มามาเพิ่งถึงนะครับเม นะครับออมสินแล้วก็น้องตะวันนะครับวันนี้มากันนะครับเอาวันชั่วหน้านะฮะน้องกล้องหน่อย
ดูกล้องหน่อยสิคุณ
อ่าโอเคนะครับแล้วก็มี
ลอยลอยมากครับ
พี่ยินวันนี้มาสี่คนนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศรอบๆมันก่อนนะครับ
โอเคด้วย
นี่มีเพื่อนเพื่อนกันด้วยนะ แล้วก็พี่ๆฝั่งนู้นนะครับมีด้วยนะครับมาตกปลากันนะครับ โอเคนะครับไปติดตั้งอุปกรณ์ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันฮะ อ่ะเริ่มกันแล้วนะครับตอนนี้เริ่มกันแล้วนะครับ กับบรรยากาศตกปลาได้ลาคำสิน ที่เขาเกมมาลา โอเคนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับได้ไม่ได้คืนนี้เดี๋ยวรู้กันแน่นอนนะครับ อ่ะจัดมาแล้วกับหนึ่งตัวนะครับกับพี่ยินนะครับหยิบมาดูดิออมสิน
เอาหยิบไปเลยหยิบไปเลย
ปลาจวดนะครับ ฉลองนะครับวันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ นี่ชูไว้ถือหน้าเลย
ปลาจวด
อ่าปลาจวดนะครับได้มาแล้วหนึ่งตัว นะครับตัวแรกนะครับตัวแรกนะครับโอเคติดตามมาต่อครับ ไป อ่ะจัดมาอีกตัวพี่ยินนะครับมาเลยครับ
จวดเหมือนเดิมครับ
ปลาจวดเหมือนเดิมได้มาอีกแล้วนะครับโอเคครับโอเคครับตอนนี้เริ่มมาแล้วครับติดติดกันเลยสองตัวนะครับกับพี่ยินนะฮะ โอเคครับไปเก็บก่อนครับโอ้โหปลาเริ่มมาแล้วตอนนี้นะครับ ได้มาแล้วพี่น้องเอ๋ย
ปลาอะไรครับ
ปลาตีก้า
น้อง ยำค่ะ
มาแล้วครับปลาจวดอีกแล้ว
เอ้าฝูงจวดไหมนี่
นี่นะครับ ได้มาอีกตัว สวยๆงามๆนะครับนี่ดูนะฮะ โอเคครับปลาจวดอีกแล้วครับสามตัวแล้วครับตอนนี้นะครับโอเคครับอมสินได้มาอีกตัวนะครับกับพี่ยินนะครับ ปลาจวดอีกแล้วนะครับนี่หนึ่งตัวครับตอนนี้สี่ตัวแล้วครับสี่ตัวแล้วนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวดูกันต่อดูกันต่อนะครับตอนนี้ก็บรรยากาศก็ผ่านไป เรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็สี่ทุ่มกว่าแล้วนะครับ สำหรับบรรยากาศวันนี้นะฮะก็นี่ดูรอบๆนะครับเดี๋ยวดูรอบๆผมมีเพื่อนเพื่อนพี่ๆมาเยอะแยะนะครับมืดอาจจะดูไม่เห็นนะครับบางคนก็มานอนที่มันค้างที่นี่กันเลยนะครับ ได้ไม่ได้ไม่เกี่ยวฮะสนุกกันนะครับ น้องวันติดแล้วนะครับมาดูปลาอะไรนะฮะไม่รู้จะเป็นปลาปีก้าหรือเปล่านะฮะ
ปลาอะไรปลาจวดหรือไม่
ถ้าไม่ได้ปลานี่ว้าวุ่นเลยนะ ได้นะฮะ
โอ้ย ปลาอะไรอ่ะ
ปลาอะไรครับ อุ้ย
ปลาจวด
ปลาจวดอีกแล้วนะครับปลาจวดอีกแล้วก็น้องวันนะครับโอ้โหได้มาอีกหนึ่งตัวตอนสี่ตัวแล้วครับสี่ตัวแล้วโอเคครับลุ้นกันต่อครับ นายอมสินนี่เป็นมือมือปลดนะครับปลดปลาเนี่ยสุดยอดคนนี้นะครับ ปลดเสร็จแล้วก็งับหัวทิ้งเลยนะฮะ <laughs> ดูครับกินหัวมาเลย
เออใกล้
โอเคนะครับได้มีหนึ่งตัวปลาจวดอีกแล้วนะครับนี่นะฮะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เห็นไหม
นี่นี่นี่
โอเคนะครับติดตามมาต่อฮะ ได้ไหมครับ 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 ได้มาอีกตัวอีกโอ้โหน้องวันนะครับอีกไปฉายก่อนครับ อีกไปฉายก่อน โอ้โหได้มาอีกตัวแล้วครับน้องวันนะฮะ ปลาเลยครับปลาจวดอีกแล้วเดินมาใกล้ๆจับกันนี่ จับปลากัน โอ้โหได้อีกตัวกับน้องวันนะครับโอ้โห เอาถำเลยนะฮะโอเคครับโอเค ลุ้นกันต่อครับ
ออกสินุ
ติดไหม
จะไม่นะ
เอาเลยเอออยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
ติดมาแล้ว ติดมาแล้วครับติดมาแล้ว
ติด
ก็ก็หมายไปนะก็ปัดอยู่
มาหาม้วนมาแล้ว
อ๋อ เอาแล้วเพื่อนปาเลยปาเลย
ยังมียังอัดอยู่ใช่ไหม
อืมอืม
จับมาอีกตัวแล้วครับพี่น้อง มาเลยสองตัวเลยยืนเคียงๆกันตรงนี้ ปิดปิดไปใช่ปะ อันนี้ตรงไหม
ปิดแต่ผมเป็นไง
จับมานี้วะ อ่ะจับมาแล้วครับข้าวข้าวกลงไหม ปิดมาในกลง
เก้าเก้าเก้า
โอเคโอเคครับลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อครับ จับมาหนึ่งตัวครับนี่นะฮะ ปลาจวดอีกแล้วนะครับเมื่อกี้ต่อทิ้งแล้วนะครับ ไปฟังเสียงมันร้องนะ โอเคครับ
มาแล้วครับจังหวะนี้ปลาอะไรครับ การเหมือนพลัดน้ำเลย
ได้ไหม
ปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไร ปลาอะไรไปดูกัน โอ้โห้
โอ ย
กริ้งมาเป็นพายุเลยนะ
ได้
โอ้โห
มาอีกแล้วปลาจวดอีกแล้วนะโอ้โห
จ้องมากเหมือนเดิม โอ้จวดจวดไม่ใช่จ้อง
จวดอีกแล้วนะครับนี่นะฮะเห็นชัดไหมพี่วัน
ครับ
ชัดโอเคนะครับติดตามต่อครับ
เลยนะครับกับตาไข่ของเรา จากนี้ว่าไงครับเฮลไหมครับ ปลาอะไรเอ่ย ปลาอะไร ทาโร่เหรอปลาปิก้า ปลาอะไร
ได้มาอีกแล้วหนึ่งตัว
เหมือนเดิมนะว่า ปลาจวด นั่นไงครับ
แล้วโอ้โห
ปลาจวด
ของก็ดีจริงๆนะนี่ดู
ปลาจวด
จวดอีกแล้วนะ โอเคผมสิน
โอเค
อ่าแบบนั้นนะตอดติ๊ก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 กันต่อถ้าว่าลงดูดู
ไล่ที่เดียวเนี่ย
อันนั้นตอดแล้ว
จับมันหนึ่งตัว อะไรเลย โอ้โห ของก็ดีจริงๆนะฮะ
คนใต้ยัง ตัวไม่ค่อยใหญ่นะ
มันก็ใหญ่แต่ว่าหลายตัวแล้วนะครับตอนนี้กลายกันแกงเติมแล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวติดตามต่อครับ
ดูเบ็ดได้ด้วยแต่เดี๋ยวเบ็ดพัดนะ โอ้พระเจ้า
ออกมาหนึ่งตัวครับพี่น้อง
อ้า
เห็นไปคนไทย
ตายแล้ว ติดลั่งเลยเนี่ยโอ้ทิน
โอ้ อยากลื้อครับ
เออติดกุ้งกับติดกุ้งติดกุ้ง
อืมปุ้ง อยากเลยแต่นั้น
โอเค เอา แต่ป้าผมนี้
โอเค ไป
โอเคกับพี่ ได้มาแล้วครับ ได้มาอีกแล้วหนึ่งตัว
ฮะ
คือเราต้องใจการการได้การได้ว่า
นี่นะ
เออ อะไรอ่ะ
จับมาอีกแล้วครับหนึ่งตัวนะฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆ เจ้าจอร์ดยอดมาก จัดมาอีกตัวนะครับพี่ยินนะครับปลาจวดอีกแล้วนะครับวันนี้จวดเข้าดีเหลือเกินนะครับโอเคครับวันนี้เอาหมดนะครับได้กี่ตัวเอาหมดนะฮะได้สักตัวนี้ได้สองแกงแล้วได้มาอีกตัวพี่ยินนะครับนี่ปลาจวดอีกแล้วนะครับ
ตัวไหนรูปตัด
วันนี้ ปลาจวดเข้าเยอะเหลือเกินนะครับวันนี้นะฮะ เดี๋ยววันนี้ก็เวลาประมาณ อ่า ห้าสี่เที่ยงคืนแล้วนะครับเที่ยงคืนพอดีนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับวันนี้ก็ได้ไป เป็นแกงแล้วนะครับได้ไปแกงสองแกงแล้วนะครับ ไม่เสียเที่ยวนะครับ โอเคครับลุ้นกันต่อฮะ เอาเลย ตามอยู่ตัวแล้วครับ น้องๆ ดูว่าตัวใหญ่ตัวนี้ จะได้ มาอีกแล้วครับ จัดมาอีกตัวแล้วครับพี่น้อง ตัวนี้ใส่ใช้ได้ปลาตัวอีกแล้วนะครับ นี่นะครับโอเคครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ
ออกขึ้นอยากเปิดเสีย ขึ้นไหนเลยตามตามสัญญานะ
ไปแล้วก็ไม่เป็นไรอ่ะตรงนี้แล้วก็มีตรงตรงอยู่
โอ้ยิน
เออจบที่แค่ไหน
สองซี่
จบที่ที่นะ
สองซี่กับสองซี่โอ้ใช้ได้นะครับนี่ได้มาอีกตัวแล้วไอ้สองซี่นะฮะ
อะไรวะ
ได้ไม่ได้ครับ
อยู่อยู่นะขึ้นเลย
อุ้ย ผมสิทธิ์บอกแล้วนะครับถ้าไม่ได้จะไม่กลับนะครับ ในเด็กสร้างของเรานะครับตรงนี้กำลังยักษ์นะครับโอ้โห สักห้ากิโลเป็นได้นะครับตัวนี้นะครับโอ้โหดูครับดูท่าครับ ท่ายักษ์ของเขาครับ อาจจะห้ากิโลตัวนี้นะฮะ ห้ากิโลดูห้ากรัมมาดูกันนะครับ เด็กสร้างของเราได้ไหมครับ ได้ไหมครับโอ้โหได้มาแล้วครับห้ากิโลกว่าตัวนี้ <laughs> ไม่เสียเที่ยวแล้วนะครับได้กลับบ้านแล้วนะครับโอ้โห
แค่ไหนวะแค่ไหนวะ
ได้กลับบ้านแล้วโอเคครับ
ไม่ออกที่หมาตรงสามตัวดูป่าได้
โอเคครับ
ได้นอนเลยได้นอน
จะมาอีกตัวครับกับพี่ยินนะครับนี่ได้มาอีกตัวแล้วนะครับตรงนี้โอ้โหได้ทีเหลือเกินแล้วนะครับออมสินตรงนี้กำลังแกะอยู่นะครับ
เว้ย
นานๆได้สักตัว
อยากก้าวคอเลย
นี่ปลาก็ไปเที่ยงคืนแล้วนะครับกว่าจะได้นะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ นี่บรรยากาศก็ เรื่อยๆนะครับยุงเยอะนะฮะ
ได้แล้วหนึ่งตัวหนึ่งเต้
ยุงเยอะเหลือเกินนะครับตอนนี้ก็ปลาก็ไปเที่ยงคืนครึ่งแล้วนะครับ แต่เรายังสู้นะครับสู้กันต่อไปนะฮะ
เร็วมากเลย ได้เลยได้เลยแต่เป็นไง บอกแล้วสายตาผมอะเฉียบคม
จับมาอีกตัวครับน้องวันนะครับน้องวันพลิกไปใช้กันครับ ใส่มาสะท้อนนะฮะโอ้โหได้มาอีกตัวนะครับผมต้องวันนะครับ ออมสินนี้ได้เป็นหนึ่งตัวออมสินปลดเลย ปลดแล้วก็กินไปเลย
เออเดี๋ยวดิ
รสชาติมันน่าจะ
อย่าวิ่งดิไอสัตว์เอออย่าชุนดิ
รสชาติน่าจะอร่อยนะออมสิน
ไม่ต้องถามครับขาวแน่นอน
ซึ่งระวังกัน
เอาเลยเอาเลยตักเลยเอาเลยตักเลยตักเลย อือติดไหม ได้ได้อยู่ไหม จังหวะนี้นะครับเอาไงนะครับ
ภาคเลยภาคเลย
ตะไคร่ จะเหี้ยวไหมครับแต่น่าจะไม่เหี้ยวนะครับ
แห้วครับตรงนี้ น้ำหนักประมาณ
เพราะว่าวัดเอาเต็มเปรีย
กิโลกว่านะน้ำหนัก
โลกว่าโลกว่าเขาว่าโลกว่า ไม่รู้โลกว่าว่าหนึ่งขีดนะครับมาดูก่อน
ป่าได้ ป่าป่าได้
ฮะ
ป่าได้หมิว
ปลาอะไรครับ
ปลาไหลชุบน้ำมัน
ปลาไหลชุบน้ำมัน อะไร
โอ
นะ
้
โอ้ผมขอไม่ปลดนะครับ
ปลาไหลนะฮะโอ้โห
โอ้โห
ดีที่มันไม่กลืนนะครับนี่ฮะ ปลาไหลชุบน้ำมันเอามาพี่ เอามา เลย
โอเคครับ
เนี่ย
ครับได้มาแล้วอีกหนึ่งตัวกับลุงยิน รับชมมาต่อครับ
โอ้โหตะวันนำมาอีกตัวแล้วครับมาเลยครับโอ้โหตัวใช้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวนะกล้องไม่โฟนะครับ ปีไปฉายก่อนครับ ได้มาอีกตัวแล้วปลาค่อมปลาค่อมนะฮะโอ้โหสุดยอดวันนี้ครับได้เป็นหลายตัวแล้วนะครับโอเคครับเก็บเลยครับเก็บเลยออมสินได้ไหมครับ ออมสินได้ไหมครับ
ไม่
อมสินเนาะ
ลุดอยากแรงเกิน
ออมสินปลดเองอีกแล้วนะครับโอ้โหนี่มือปลดนะครับนี่
ระวังตาเบ็ดด้วยนะหนุ่ม
คนนี้เซียนในการปลดปลานะครับปลดมาแล้วกว่าห้าร้อยตัวนะครับ
ฮะ
อย่าปลัดเล่เลยนะ
เริ่ม ตัวครับ
อัดอัดไว้ไหม
อัดเลย อ่ะทำอีกตัวนะครับปลาจวดอีกแล้วนะครับจวดจวดจวด
นี่นายจวดขี้แตกเลย
ตัวนะครับ นี่นะฮะ ปลาจวดอีกแล้ววันนี้ปลาจวดเยอะแยะนะครับเดี๋ยวออมสินปลดอีกแล้วนะครับออมสินนักปลด นะครับ เมื่อก่อนนี่ก่อนเขาจะมาตกปลาก็ปลดปลามาก่อนนะครับ
อ้อยอ้อย
ก็ไปทำอะไร
เอาเลยตอนนี้ วะอันนี้เป็นยังไง
อ้อย เอายังไงครับจังหวะนี้จะวัดหรือไม่ มาเราเล่นกัน
วัดแล้วครับ
วัดแล้วติดไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวเราดูครับติดครับปลา เดิมพันเลยนะครับ ห้าสิบบาทปลาจวด ปลาจวดครับปลาจวดปลาจวดแน่นอนไม่ปลาจวดก็ปลายุทธ สองปลานี่ จวดไหม จะจวดหรือเงี้ยว
จวด
จวดเห็นไหมครับผมบอกแล้ว
แล้วนะครับจวด แล้วนี่นะฮะ
ปลาจวด
จวดอีกแล้วโอเคครับผม
เอาละจังหวะนี้ติดแล้ว เพื่อนมานี่เพื่อน
ข้าไปนะข้าไป
ปลาจวดแน่เลยครับ
เฮ้ยดีดีนะ
โอ้จวดอีกแล้ว ไหนอะปลา ปลาไม่เห็นนี่ชูชูหน่อยชูหน่อย ชูหน่อย เย็ดเค อย่างตึงครับพี่ตะวันไปแล้วครับครับอีกหนึ่งตัวกับตายิน บ๊ายบาย
สองตัวเลย
โอ้ยสองตัวเลย
ได้ไหมครับ
สองตัว
สองตัวเลยเหรอ
ป่าดาวตัวนึง
โอ้โหได้ปลาดาวด้วยนะฮะ
ป่าดาวตัว
ปลาดาวไม่นับนะ
มานะครับ
โอ้โหปิดปิดปิดไปใช้ก่อนปิดไปใช้ก่อน
ติดพุง เสียใจนะ
จัดมาโอ้โหได้มาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับโอ้โหออมสินปลดเลยครับวันนี้ขาปลดนะครับ
แม่มปลดปลือนี่อยู่ที่พุงด้วย
โอ้เกี่ยวพุงเลยครับ
เกี่ยวพุงเลยนะโอ้โห
วัดไงให้เกี่ยวพุงนะครับมาดูนะครับ ยังต่างเปี้ยโจงกระบอกอยู่
วันนี้ก็เวลา ตีสองนะครับตีสองพอดีเป๊ะๆเลยนะฮะ
ตีสอง
ตีสองได้สองตัว
ตอนนี้ออมสินก็ได้ไปทำไป
ตัวเดียวเลยนะครับ
ตัวเดียวนะฮะ
ตีสองนี่ตีสองไม่ได้สักตัวเลย
นะเดี๋ยวถ่ายด้วยถ่ายด้วย มาใหม่ตัวนะครับปลาจวดอีกแล้วนะครับโอ้โหวันนี้ปลาจวดมาแรงเหลือเกินนะครับแทงทางตรงไปแล้วนะครับโอ้โห
โยนตังเป้แบบนี้
จวดทั้งนั้นเลยวันนี้นะครับนี่มีน้องหมาก็ด้วยน้องหมานะฮะ น้องหมามันนั่งนอนอยู่นะฮะโอ้
ได้ ได้
นี่นะฮะน้องหมาน้องหมาด้วยนะฮะ
เอ่อฝูงปลาจวดขึ้นฝั่งไหม
ตอนนี้ก็เวลาตีสองแล้วนะครับ
ยิบเป็ด
ตีสองแล้วเราต้องสู้ต่อนะครับ โอเคครับ โอ้ออมสินปรากฏนะครับปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่อีกแล้วนะครับโอ้โห
หวานเจี๊ยบ
ตัวที่สองแล้ว
ตัวที่สองแล้ววันนี้นะครับยังอีกหนึ่งตัวนะครับตั้งติดเอาไว้สามตัวนะครับ
บายบุย
ตั้งไว้ว่าได้สักสามตัวตอนนี้ได้ไปสองแล้วครับโอ้โหเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับโอเคไปเก็บเลยครับ ได้อีกตัวครับปลาไหลชุบน้ำมันมาอีกแล้วนะครับตัวที่สองสำหรับปลาไหลนะครับเมื่อกี้ก็ได้หลายตัวแล้วนะครับตัวเล็กนะครับปล่อยกันหมดนะครับ โอเคครับปลาไหลก็กินได้นะครับ ทอดนะฮะอร่อยนะฮะ ตอนนี้ก็ผมก็ยักอยู่นะครับเบ็ดเห็นไหมครับ ปลาจวดอีกแล้วนะครับพี่น้องนะ ตอนนี้ปลาจวดนี่ได้ไปประมาณสี่ห้าสิบตัวแล้วนะครับนี่นะ ปลาจวดปลาจวดโอเคครับ ตอนนี้เรามาดูนะครับนี่หมดสภาพไปแล้วนะครับหนึ่งตัวนะฮะ หลับปุ๋ยไปเลยหนึ่งตัวนะฮะ ตัวที่สองนะครับหลับปุ๋ยไปเลยนะฮะโอ้โหตรงนี้ตีสองกว่าแล้วฮะโอ้โหมีเหลือบตามาดูด้วยนะฮะ ตัวที่สามครับนี่นอน หมดสภาพ มาดูอีกตัวครับ ตรงนี้ตัวใหญ่นะฮะ หมดสภาพ โอ้โหดูโอ้โห หมดสภาพเลยนะโอ้โหนอนกันนะฮะ นี่สภาพของตะวันนะครับ ปลาจวดอีกแล้วนะครับโอ้โหนะฮะ ปลาจวดอีกแล้วปลาจวดอีกขายดีเหลือเกินนะครับวันนี้นะฮะ นี่ได้มาแล้วครับปลาจวดอีกแล้วโอเคครับโอเค
ได้มาแล้วครับปรากฏการณ์
ปรากฏการมาอีกตัวแล้วครับโอ้โห นี่นะฮะเดี๋ยวไว้ชมใกล้ๆปลากด
โอเคหนึ่งตัวปลาอะไรครับ
โอเค ปลาจวดจวดจวด
โอเค
ปลาจวดจวด
ดูครับ ไป รับชมมาต่อไปติดตาม
จะไปยิงหนึ่งตัวนะฮะโอ้โหนี่ก็ได้หลายตัวแล้วทั้งวันนะครับ จัดมาอีกตัวแล้วครับตะวันนะฮะโอ้โห
เอ้ย ตาใหญ่นะครับปลาอะไรครับบอกหน่อย โอ้โห
ปลาเดิม
ปลาเดิมปลาจวด บ๊ายบาย
อ่ะนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตเวลากันหน่อยนะครับตอนนี้เวลา ที่ห้าครึ่งนะครับที่ห้าหัวรุ่งนะครับตอนนี้ก็เห็นแสงรำไรแล้วนะครับที่ดวงอาทิตย์เห็นไหมครับแสงที่ขอบฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชม ตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะครับเราตกปลากันวันนี้นะครับวันนี้ก็ได้เยอะแยะนะครับ ขณะนี้เวลาที่เจ็ดนะครับ นะครับที่เจ็ดนะครับอากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับนี่เนาะดูพระอาทิตย์ ว้ายอากาศเริ่มร้อนนะครับแต่ก็ดีอย่างนะครับไม่มียุงนะฮะ ยุงหายหมดนะฮะ
หกเจ็ดหกแปดหกเก้า หกเก้า
มาแล้ว
หกสิบเก้าตัว
หกสิบเก้าตัวนะครับสรุปแล้วนะครับวันนี้ที่ได้นะครับเดี๋ยวมาดูปลากันนะฮะ ตีนออกตีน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 
พวกมันเอาตุ้งดำมาแล้วไงบ้านตั้งตุ้งดำตุ้งมือ ผมมานี่แหละตุ้งตุ้งปุ๊บอยู่ ดูเราไปตั้งตรงนู้นได้ตุ้งดำมาแต่ตั้งตุ้งรถมันมาเต็มนู้น
เก็บอุปกรณ์ใช่ไหมตาไก่
อ่านะครับตอนนี้เดินทางกลับกันแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะนี่สภาพแต่ละคนดูนะครับ กลับกันแล้วนะครับทั้งหมดได้หกสิบเก้าตัวนะครับหกสิบเก้าตัวนะฮะ ตอนนี้กลับกันแล้ว สิบสองชั่วโมงพอดีนะครับเมื่อคืนมาสองทุ่มแล้วก็กลับตีแปดนะครับสิบสองชั่วโมงพอดีนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับ